ในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งปีที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคงที่มีหน้าที่จัดหาและสนับสนุนทรัพยากรขั้นพื้นฐานกลับตกเป็นประเด็นส่อทุจริตถึงสี่คดีใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสอบทุจริตจาน้ำมันเชื้อเพลิงหายเป็นจำนวนมากการจัดซื้อจัดจ้างหัวเตาแก๊สรวมไปถึงการโยกย้ายกำลังพลโดยไม่เป็นธรรม หน่วยงานรัฐที่ทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองหลักในการจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงอาหารเครื่องแต่งกายยานพาหนะและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆกำลังถูกแฉกันเองจากรอยร้าวภายใน วันนี้สืบสวนความจริงได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับประเด็นน้ำมันหายไปจากคลังของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งแต่กลับไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีแม้แต่การสอบสวนแต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกลับได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นเกิดอะไรกับระบบตรวจสอบของหน่วยงานนี้ติดตามได้จากสืบสวนความจริงวันนี้ค่ะ
พร้อมกับคำอธิบายเบื้องต้นจากต้นสังกัดว่ามันหายไปเป็นปกติเรียกว่าการสูญเสียสูญเสียของระบบนะมันคือการระเหย
ต่อมามีเอกสารลับฉบับหนึ่งปรากฏขึ้นลงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุเรื่องการขอสั่งซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงโดยกองวิทยาการอ้างว่าจะมีการจัดประชุมสัมมนานอกพื้นที่ต้องการรับการสนับสนุนน้ำมันแก๊สโซฮอล์จำนวน สามพัน ลิตรและแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด อีก หกพัน ลิตรโดยขอให้ส่งมอบถึงกองน้ำมันเชื้อเพลิงภายในวันถัดไปคือวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เรากลับมีข้อสังเกตว่าการสั่งซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง เก้าพัน ลิตรนี้ขัดต่ออำนาจหน้าที่ด้วยวิธีการผิดระเบียบหรือไม่เพราะตำแหน่งที่ใช้ลงนามนั้นเป็นตำแหน่งใหม่ที่เขาเพิ่งถูกโยกย้ายไปซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติคำสั่งซื้อน้ำมัน
เหตุการณ์เริ่มขึ้นในช่วงเปลี่ยนมือรับส่ง หน้าที่ของหน่วยงานหนึ่งในห้วงเดือนตุลาคมปีหกหกคนใหม่เนี่ยก็มาตรวจคลังน้ำมันเหมือนแบบจะรับส่งมอบหน้าที่กันนะพอมาตรวจคลังน้ำมันเชื้อเพลิงพบว่าน้ำมันคลังเนี่ยมันกลับหายไปมากกว่าหมื่นลิตรทีนี้คนเก่าอธิบายเบื้องต้นว่าคือมันก็ระเหยไปอะใครจะไปยอมเซ็นรับน้ำมันเป็นหมื่นลิตรมันระเหยได้ไงสงสัยไหมครับว่าคือถ้ามันไม่หายเนี่ยก็คงไม่มีการสั่งซื้อน้ำมันกลับเติมกลับเข้าไปในคลัง
ข้อมูลภายในชี้ชัดว่าน้ำมันถูกขายไปจำนวนมากโดยไม่ผ่านกระบวนการปกติ
ตอนนั้นก็เคยก็เลยเห็นว่ามันพอยอดมันไม่ตรงพอสืบไปก็ถึงรู้ว่ามีการสั่งซื้อล่วงหน้าทั้งที่หมดอำนาจลงลงนามไปแล้วของของคนเก่านะครับ
จนต้องมีความพยายามกู้วิกฤตด้วยการเร่งจัดซื้อน้ำมันกว่า เก้าพัน ลิตรจากเอกชนรายใหญ่เพื่อนำกลับมาเติมให้เต็มคลังก่อนวันส่งมอบหน้าที่แต่ไม่ทันการ
ผู้บริหารระดับสูงก็ทราบเรื่องนะแต่ว่า
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
อืมแล้วก็เลือกขยายเวลา
รับส่งหน้าที่
ที่แทนแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
พฤติกรรมลักษณะนี้อาจเข้าข่ายการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ของประมวลกฎหมายอาญาโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าข้าราชการระดับสูงรายนี้มีบทบาทสำคัญไม่ถูกสอบสวนแต่กลับได้เลื่อนตำแหน่งทั้งที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้โดยตรงเพื่อให้เกิดข้อเท็จจริงเราได้สอบถามอาจารย์วิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการระเหยของน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อยืนยันว่าน้ำมันกว่า หนึ่งหมื่น ลิตรต้องใช้เวลากี่วันถึงจะระเหยหายไปได้
ปกติแล้วอะน้ำมันถ้าเกิดมองว่าเป็นอย่างเรามองถึงน้ำมันแก๊สโซลีนก็คือน้ำมันเบนซีนนะคะมันก็จะมีองค์ประกอบของสารไฮโดรคาร์บอนที่มีจุดเดือดที่หลากหลายอยู่แล้วก็ถ้าตามสเปคทั่วไปของน้ำมันเบนซีนน่ะก็คือจุดเดือดก็ไม่ถึงร้อยจนถึงจนไปถึงประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะนั้นถ้าถามว่าการระเหยมันระเหยได้อยู่แล้วส่วนของน้ำมันเบนซีนเพราะเป็นตัวที่ค่อนข้างเบาถ้าเกิดเราดูจากการที่เราเติมน้ำมัน ในถังน้ำมันตามรถทั่วไปเนี่ยค่ะน้ำมันเบนซีนเราจะมองเห็นไอระเหย ในเวลาที่เราเติมอยู่แล้วแล้วก็กลิ่นของน้ำมันก็ชัดเจนนั้นมีการระเหยได้อยู่แล้วค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องของการออกแบบค่ะมันอยู่ที่ในส่วนของปริมาณของน้ำมันที่เราต้องการจะเก็บนะคะก็ถังของน้ำมันเบนซีนส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยก็จะเป็นมี floating roof ก็คือจะเป็น ฝาถังที่มันจะเคลื่อนตัวตามระดับของผิวของน้ำมันเพื่อลดช่องว่างของไอระเหยที่มันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ถามว่ามีการระเหยไหมตามขอบของถังน้ำมันเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดเป็นถังแนวนอนเนี่ยก็ก็จะ ปริมาตรก็จะ ย่อส่วนลงมา อันนี้คือระบบในเรื่องของการกักเก็บเพื่อลดการระเหยเนี่ยเขามีการออกแบบไว้อยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยในการที่เราจะถ่ายน้ำมันออกหรือหรือนำน้ำมันเข้าไปเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการระบายไอของน้ำมันในระหว่างที่ทำการขนถ่ายอยู่แล้วตามหลักของความปลอดภัยนะคะ
คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ เป็นภาพการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเพื่อเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเสียงวิพากษ์ถึงความโปร่งใส หลังพบว่าผู้เข้าสอบบางรายไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบ แต่กลับได้รับการอนุมัติให้ผ่าน สืบสวนความจริงตรวจสอบความเชื่อมโยงพบว่าคลิปนี้เกี่ยวพันไปถึงข้าราชการระดับสูงคนเดิมที่มีประเด็นเรื่องน้ำมันหาย หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไป ข้าราชการระดับสูงคนเดิมสั่งสอบภายในทันที แต่แทนที่จะสืบหาความจริงของเนื้อหา กลับเป็นการไล่ล่าผู้เผยแพร่ ส่งผลให้ผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่ง ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้เผยแพร่คลิป ทำให้หน่วยงานเสียชื่อเสียงและถูกลงโทษทางวินัย ทั้งกักขังและปรับย้ายตำแหน่งออกไปให้พ้น แต่เรื่องยังไม่จบ เมื่อคณะกรรมการของหน่วยงานได้รายงานผลการสอบสวนข้อเท็จจริง กลับไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ที่สั่งกักขังและโยกย้ายไปมีความผิด และระบุว่าการลงโทษที่เกิดขึ้นจากต้นสังกัด จึงขัดต่อพรบว่าด้วยวินัยทหารมาตรา หนึ่งสิบสาม คณะกรรมการจึงเสนอให้เพิกถอนการลงโทษ และพิจารณาปรับย้ายกลับสู่ตำแหน่งหลักที่เหมาะสม ส่วนประเด็นการสอบคัดเลือกนายทหารประทวนยศจ่าสิบเอก เราตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกพบว่ามีการปรับแก้คะแนนสอบและการทดสอบร่างกายอย่างไม่เป็นธรรม จ่าสิบเอกในคลิปวิดีโอซึ่งไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบร่างกาย แต่กลับได้เข้าสู่ขั้นตอนการสอบรอบที่สองและผ่านการประเมิน การตรวจสอบของเราพบว่าในขั้นตอนที่หนึ่งซึ่งเป็นการสอบตอบปากเปล่า มีการปรับแก้คะแนนระหว่างผู้สมัครสองราย คะแนนการครองยศของผู้ที่อยู่อันดับ สี่สิบเก้า ถูกปรับเพิ่มจาก ห้า เป็น เจ็ด คะแนน ขณะเดียวกัน คะแนนของผู้ที่อยู่อันดับ สิบห้า ถูกลดลงจาก เจ็ด เหลือเพียง ห้า คะแนน ผลที่ตามมาคือ ผู้ที่เคยอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ร่วงลงไปอยู่อันดับที่ สี่สิบเก้า ทันที ไม่ผ่านรอบแรก ขณะที่จ่าสิบเอกคนนี้ได้เลื่อนลำดับและเข้าสู่รอบการสอบขั้นที่สอง เราได้รับรายงานจากการสืบสวนของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีการปรับแก้คะแนนทั้งในการครองยศและการทดสอบสมรรถภาพร่างกายอย่างชัดเจน ซึ่งส่งผลให้บางคนได้รับประโยชน์ ขณะที่อีกหลายคนเสียสิทธิ์โดยไม่เป็นธรรม ขณะที่ผู้มีอำนาจสูงสุดในหน่วยถูกลงโทษด้วยคำสั่งตักเตือนจากกรณีทุจริตสอบจ่าเลื่อนขั้น แต่กลับยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ถูกโยกย้าย ไม่ถูกสอบเพิ่ม ในทางกลับกันข้าราชการชั้นผู้น้อยที่ถูกคำสั่งเดินทางไปให้ปากคำในกรณีนี้กลับถูกผู้มีอำนาจสูงสุดในหน่วยงาน เรียกตัวมาสอบสวนกักขังโยกย้าย ด้วยข้อหาไม่อยู่ในระเบียบวินัย
คือข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ไม่มีสิทธิ์อธิบายก็โยกย้ายไปเลย ย้ายหน่วยย้ายสังกัดไป
ถูกตัดออกจากตำแหน่งโดยไม่มีความผิด แบบนี้มันเป็นธรรมหรือเปล่า
อีกหนึ่งคดีคือการจัดซื้อหัวเตาแก๊สผ่านระบบ e-bidding ถึง สี่ ครั้งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่กลับต้องถูกยกเลิกทุกครั้งโดยไม่มีเหตุผล มีการเปลี่ยนแปลง ที โอ อาร์ ถึง ห้า ครั้ง จนเกิดข้อครหาว่าเป็นการปรับสเปคเพื่อเอื้อให้กับบริษัทเอกชนรายใด โดยไม่สนว่าหน่วยงานไหนรอใช้งานอยู่อย่างเร่งด่วนหรือไม่
ทุกคนก็รู้ในทุกคนในหน่วยรู้หมดว่ามีการจัดซื้อหลายครั้งเหมือนเหมือนรอเหมือนรอเวลา บริษัทเจ้าประจำชนะยื่นแพ้ก็ยกเลิก ที โอ อาร์ แล้วก็ประกาศใหม่ สี่ห้ารอบอยู่เงี้ยครับ
การบริหารงานของผู้มีอำนาจสูงสุดในหน่วยงานนี้ ยังนำไปสู่การโยกย้ายและลงโทษกำลังพลจำนวนมากในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา บางรายถูกกักขังเพียงเพราะให้ข้อมูลกับคณะกรรมการอย่างตรงไปตรงมา
สุดท้ายพอหาความผิดใครไม่ได้ก็เนี่ย ก็ก็
โยกย้ายแล้วก็จบไป
ยกย้ายข้าราชการผู้น้อยสอบสวน ตั้งข้อหาไม่อยู่ในระเบียบวินัย จากผู้มีอำนาจ สูงสุดในหน่วยงาน
แม้จะมีหลักฐานเชิงประจักษ์และมีการตักเตือนจากหน่วยงานต้นสังกัดแล้ว แต่จนขณะนี้ยังไม่มีผู้ใดต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรัฐ ทั้งกรณีน้ำมันเชื้อเพลิงในคลังหายกว่าหมื่นลิตร การปรับเปลี่ยนคะแนนสอบเพื่อเลื่อนยศทหารหญิง หน่วยงานรัฐด้านความมั่นคงนี้ จะปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้กลายเป็นมรดกให้คนรุ่นต่อไปต้องตามสะสางอีกหรือไม่ โชติมาจันทร์คงสืบสวนความจริง รายงาน